สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะวันนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านให้ในเมื่อวาน และก็จะมีงานใหม่ให้นักเรียนนะคะ เมื่อวานคุณครูสั่งการบ้านหน้าที่ 23 ใช่ไหมคะ ในนักเรียนลองมาดูซิข้อที่ 1 อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้าง นักเรียนตอบว่าอะไรบ้างเอ่ย ข้อที่ 1 ก็ตอบว่าได้แก่ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ทวารหนัก ตับ และตับอ่อนนะคะ ข้อที่ 2 ถามว่าสารอาหารที่ย่อยณบริเวณต่างๆมีอะไรบ้าง ตอบว่าอย่างไรเอ่ย ปากย่อยคาร์โบไฮเดรต กระเพาะย่อยโปรตีน ลำไส้เล็กย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะคะ ข้อที่ 3 ถามว่าสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไร ตอบว่าระบบย่อยอาหารประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ได้แก่ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ทวารหนัก ตับและตับอ่อนนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ร่วมกันในการย่อยและดูดซึมอาหาร ต่อไปข้อที่ 4 ถามว่านักเรียนมีแนวทางการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานเป็นปกติได้อย่างไร ตอบว่ารับประทานอาหารที่สะอาดในปริมาณที่เหมาะสมตรงเวลาไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัด อันนี้คุณครูพูดในสไลด์ไปหมดแล้วนะคะ คุณครูจะมาทบทวนให้นิดนึงเรื่องระบบการย่อยอาหารในคลิปที่แล้ว อันนี้เป็นแผนภาพลำดับทางเดินอาหารผ่านอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารนะคะ ระบบย่อยอาหารอันดับแรกก็จะมีปากใช่ไหม 2 คือหลอดอาหาร 3 กระเพาะ 4 ลำไส้เล็ก 5 ลำไส้ใหญ่ และ 6 ทวารหนัก โดยปากนะคะ ภายในปากมีฟัน มีลิ้น มีน้ำลาย ฟันจะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร ลิ้นจะทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหาร และน้ำลายจะนำน้ำย่อยช่วยในการย่อยอาหารให้เล็กลง นั่นก็คือย่อยคาร์โบไฮเดรตหรือว่าย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาล อันนี้คุณครูสรุปให้แล้วนะคะ ต่อไปอาหารจากปากจะสู่หลอดอาหาร หลอดอาหารมีหน้าที่แค่อย่างเดียวคือการลำเลียงอาหารนะคะ ไปสู่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารจะผลิตน้ำย่อยออกมาเพื่อย่อยอาหารประเภทโปรตีนนะคะ จำไว้เลย ปากเป็นคาร์โบไฮเดรต กระเพาะอาหารเป็นโปรตีน ต่อไปลำไส้เล็กค่ะ กระเพาะอาหารจะส่งไปยังลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กจะทำการย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะคะ โดยจะได้รับการสนับสนุนจากตับและตับอ่อน ตับจะผลิตน้ำดี ตับอ่อนจะผลิตน้ำย่อยต่างๆมาให้ลำไส้เล็กนะคะ และต่อไป 5 คือลำไส้ใหญ่ ไม่มีการย่อย แต่ทำหน้าที่ดูดน้ำและเกลือแร่ แล้วก็ส่งไปยังสุดท้ายคือทวารหนักไม่ได้ทำหน้าที่ย่อยแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้นครูสรุปได้ว่าการย่อยสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กนะคะ เริ่มจากปาก หลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ไม่มีการย่อยแล้วตัดทิ้ง ทวารหนักไม่มีการย่อยแล้วตัดทิ้งนะคะ มีเพียงแต่การดูดน้ำและเกลือแร่ ส่วนทวารหนักก็คือการ กำจัดกากอาหารออกจากร่างกายของเราแค่นั้นเองค่ะ ทีนี้คุณครูมีใบงานให้นักเรียนนะคะ ก็คือหน้าที่ 28 แบบฝึกหัดตอบคำถามคุณครู 5 คำถามนะคะ อันนี้ให้นักเรียนตอบอย่างละเอียดนะคะ ข้อที่ 1 ระบบย่อยอาหารทำหน้าที่อะไร ตอบให้คุณครู ข้อที่ 2 อวัยวะในระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้าง แต่ละอวัยวะทำหน้าที่อย่างไรเนาะ ข้อที่ 3 เพราะเหตุใดจึงต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน ข้อที่ 4 ตับและตับอ่อนเกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารหรือไม่อย่างไร ข้อที่ 5 การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลามีผลต่อร่างกายหรือไม่อย่างไร เขียนโจทย์นะคะ แล้วตอบคำถามให้คุณครูให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะมีเฉลยในชั่วโมงถัดไปเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ